สวัสดีครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะชาลิติ นะครับเออยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตาผ่าดาวแบบเจาะลึกที่จะช่วยให้ทุกท่านรู้ล่วงหน้าครับ เออรู้เขารู้เรา ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เส้นทางชีวิตนะครับของตัวของท่านเองนะอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกไปเนี่ยดวงชะตาคุณข้างหน้ามีโอกาสที่จะได้เงินประสบความสำเร็จหรือดวงชะตาคุณข้างหน้ามีโอกาสเสียเงินมาก เออเพราะฉะนั้นคุณจะได้รู้ล่วงหน้าและวางแผนชีวิตได้ถูกต้อง นะครับผ่าดาวด้วยโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล นะครับดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตและเสริมดวงสิริมงคลให้กับตัวของท่านเองนะครับก่อนรับชมรับฟังได้โปรดช่วยกดซับสไครบ์กดติดตามช่อง YouTube กดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงชะตาดีๆที่จะส่งตรงถึงบ้านท่านทันทีอย่าง Delivery นะครับขอให้ทุกท่านพบกับความสุขมีความร่ำรวยและมีความสำเร็จทุกทุกท่านเลยนะครับดวงชะตาดวงดาวในคลิปนี้เป็นคลิปหมอฤทธิ์ผ่าดาวหาความจริงอิทธิพลดวงชะตาดาวพระพฤหัสบดีเดินมนหรือโยกย้ายราศี นะครับประมาณสามเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาถึงยี่สิบสามธันวาคมนะครับถึงจะถอยหลังพักกลับนะเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่ดวงหนึ่งซึ่งในทางระบบสุริยะจักรวาลแต่ในส่วนของทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะถือว่าท่านเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่เป็นเทพแห่งดาวบุญยฤทธิ์การเปรียบเทียบในการพยากรณ์เรียกว่าปัญญาศิลป์บริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดี นะครับในการพยากรณ์เรียก นะหรือการเปรียบเทียบกับสถานที่ซึ่งจะเกี่ยวพันกับดาวพฤหัสก็คือพระบรมมหาราชวัง วัด รัฐสภานะครับหรือถ้าเปรียบเทียบกับตัวบุคคลก็คือเกี่ยวข้องกับพระผู้ใหญ่ หรือศาสนาหรือผู้ปกครองประเทศ นะครับการโคจรของดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยในทางระบบสุริยยาตร์ท่านสถิตในแต่ละราศีเนี่ยประมาณเฉลี่ยหนึ่งปีครับ นะในดวงชะตาตำแหน่งที่บอกเนี่ยดาวพฤหัสบดีเดินมนจะมนในวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที นะครับช่วงนั้นก็ช่วงกลางคืนนะเอ่อถ้าเป็นในทางดวงชะตาของจีนก็จะเป็นเวลาของศุกร์ นะเป็นเวลาหมานะครับเวลาจอนะในดวงชะตาเนี่ยพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีกรกฎพฤหัสอยู่ในเรือนพฤหัส เรียกว่าพฤหัสปั้นตัวเป็นผัวเมียดวงชะตาของแต่ละคนนะครับใครก็ไประมัดระวังลักงวนสนวนตั๋วของตัวเองไว้บ้างนะครับพยายามรักษาศีลธรรมห้าข้อเป็นการดีเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงพฤหัสบดีเข้ามาสู่ราศีกรกฎเล็งมังกรจะเป็นจุดที่พลิกผันดวงชะตา นะครับกลับร้ายกลายดีใครคิดอ่านไม่ออกก็จะคิดอ่านออกดวงชะตาก็จะปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือทรัพย์สินหรือใครซึ่งมีปัญหาเกี่ยวข้องกับชายแดนคุณยังไงก็มีโอกาสที่ดีจะราบรื่นประสบความสำเร็จด้วยดีในดวงชะตาเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีเดินมนเนี่ยนะครับย้ายราศีนะเพราะฉะนั้นหาโอกาสทำพิธีรับส่งเทวดาพระพฤหัสทำพิธีที่บ้านเล็กๆครับไม่ต้องอะไรมากมาย ผลไม้สิบเก้าผลธูปสิบเก้าดอกคุณทำส่วนตัวคุณที่บ้านที่หิ้งพระทำได้เลยตามสบายเป็นมงคล นะครับช่วงเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีสวดมนต์ไหว้พระนะครับให้เต็มที่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จดาวพฤหัสบดีเดินมนเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยไปอยู่ที่ราศีกรกฎตำแหน่งเป็นมหาอุด นะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสย้ายมาในตำแหน่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่มีพลังดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะมีกำลังเป็นอย่างดีนะครับจะมีคุณลักษณะเหมือนกับการขยายตัวด้วยความเมตตาด้วยปัญญาถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีในดวงชะตาดวงบ้านดวงเมืองเนี่ยเป็นอุตสาหะแต่ก็ยังดีครับเหนื่อยแต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยดีด้วยเหตุด้วยผล นะครับด้วยทานศีลภาวนานะครับสติปัญญาก็ขอให้ทำให้สุดแรงสุดกำลังจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีขอให้รักษาคุณงามความดีเอาไว้นะครับรักษาศีลห้าข้อเป็นสำคัญนะครับในทางของฆราวาส นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะนะครับยึดคำของคำสอนของพระที่กล่าวเอาไว้ นะครับ อย่าให้ความเลวของคนอื่นมาบดบังความดีของตนที่จะทำบุญครับ อันนี้ก็คือเป็นคำสอนของหลวงพ่อพระพยอมนะ เอ่อ เมื่อประมาณปี ปีก่อนนะ นานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณขอให้คุณทำแต่ความดีนะครับ เอ่อ รักษาศีลห้าข้อ ทำบุญก็ทำต่อไป ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ ที่ผ่านมาบางคนมีปัญไปทำแล้วเขาเอาไปทำอย่างอื่น คุณไม่ต้องห่วงครับ คนที่ทำบุญก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านคุณทำไปนะ ยังไงคุณได้บุญเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พวกนั้นนะเห็นไหม ก็เข้าไปชดใช้ชดใช้กรรมในคุกนะครับ คือเงินพวกนี้ถ้านำไปสิ่งที่ถูกเนี่ยนะ แต่ว่า <laughs> มันก็เป็นเงินร้อนนะ คล้ายๆกับเงินลอตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำบุญต่อไปครับ ไม่ต้องคิดมากต่อสิ่งไหน ยังไงคุณได้บุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในอิทธิพลดาวพฤหัสบดีเดินมนเนี่ย อย่างที่บอกเนี่ย ดาวจะเดินช้าบ้าง หยุดบ้าง ถอยบ้าง บางทีก็ณจะงังบ้าง ณจะงังไม่รู้จะเดินไปจังไดนะครับ ดาวเดินมนตำแหน่งเป็นมหาอุดถือว่าดีนะครับ เป็นจังหวะที่คุณจะมีความอดทนในการทบทวนและเตรียมเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีนะครับ โอกาสมีอยู่แล้วนะ มากมาย คือบางคนเนี่ยดวงชะตาโอ้แย่แล้วก็ไม่ดีแล้ว คือดาวเดินมนเนี่ยเดินช้าบ้างเร็วบ้างบางทีถ้าเดินเร็วมาฟับก้อนใหญ่ก้อนโตคุณหยิบปุ๊บ นี่ไงคุณได้ คุณก็จะได้เงินก้อนโตประสบความสำเร็จ มันคือโอกาสครับ โอกาสที่คุณจะได้รับ มัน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 คุณก็หยิบเนี่ยเหมือนเหมือนคุณเล่นเกมอะนะ ถ้าคุณกดปั๊บโอ้โหได้รางวัลที่หนึ่งเงี้ยเออประสบความสำเร็จ คุณเคยเล่นเกมงานวัดไหม ที่เขามีอ่างอะอ่างแล้วมีปลาอะไรเนี่ยช้อนปลาเนี่ยใช้ใช้ช้อนกระดาษอะ <laughs> มันก็วนอยู่ในอ่างอะเอ้ยช้อนปุ๊บเออนี่ไง คุณมีโอกาสได้เงินก้อนโตนะครับ หยิบฉวยไว้นะ ใครที่ฉกฉวยช่วงชิง หยิบฉวยโอกาสรอจังหวะที่ดี คุณจะร่ำรวยจับเงินก้อนโต ร้อยล้านพันล้านประสบความสำเร็จครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงชะตาอิทธิพลดาวพฤหัสบดีมนเนี่ยย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลต่อดวงชะตาของคนสิงห์อย่างไรบ้างนะครับ เพราะพฤหัสบดีมาดันเป็นวินาศแก่ลักษณ์นะครับ ถือว่าผู้นั้นจะมีบุตรน้อย หรือบุตรนะเลี้ยงยากนะครับ แต่บุตรนั้นถ้าเมื่อได้โตเติบใหญ่จะได้ดิบได้ดีนะครับ เจ้าชะตาจะมีความคิดหลักแหลม ในเรื่องของการใช้เล่ห์เหลี่ยม โอ้โห เล่ห์เหลี่ยม แสดงว่าคุณเดินเดินผ่านคมกริบเลยนะ รีดผ้าคุณจีบงงเลย ใครเดินผ่านบาดเลือดซิบๆนะ คุณมีเกณฑ์การโยกย้ายยักย้ายถ่ายเท เอ๊ะ คุณจะไปทำอะไรวะ <laughs> ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ เออ ในดวงชะตาเนี่ยถ้าดูจากอิทธิพลดวงดาว ดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับตรงนี้ก่อน ในดวงชะตาเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ดวงคุณเนี่ยดาวปุตตะวินาศ เออ มีบุตรยาก คุณต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพ และคุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารเป็นสำคัญนะ คุณจำไว้ช่วงนี้เนี่ยบุตรบริวารโยกย้ายเข้าออก ให้มันรีบไสหัวออกไป คุณไม่ต้องไปคิดมาต่อสิ่งใดครับ เออ บริวารไม่ดีเอาออก อย่าไปให้ท้าย ถ้ายิ่งให้ท้ายไม่ดีในดวงชะตา และดวงคุณเนี่ยมรณะวินาศ ไอ้ความมรณะลบบวกลบเป็นบวกไม่มีปัญหานะ ไม่ได้ส่งผลเสียหายตรงไหน ดวงคุณต้องระวังสุขภาพของตัวคุณเองเป็นสำคัญนะครับ และสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยเช่นกัน ของชาวราศี สิงห์นะ ในดวงชะตา แล้วก็จะมาดูถึงอิทธิพลโดยภาพรวมนะครับ คนราศีสิงห์เนี่ยการงานของคุณเนี่ยเหมาะกับงานที่อยู่เบื้องหลัง หรืองานจะต้องใช้ด้านจิตวิญญาณนะครับ หรืองานด้านต่างประเทศนะ หรืองานที่ทำงานเป็นพักๆอ่ะเนี่ยชั่วครั้งชั่วคราวได้ นะครับ อาจจะมีเกณฑ์การสนับสนุนคุณอย่างเงียบๆ สนับสนุนคุณอย่างลับๆก็ได้ ในดวงชะตาในเรื่องของผู้ใหญ่ นะ ในด้านของการเงินของคุณเนี่ยจะใช้จ่ายเพื่อการเยียวยา หรือสละการเงินเพื่อการศึกษา หรือการเดินทางไกลนะครับ คุณอาจจะใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลรักษาพยาบาลหรือการบำบัดก็ได้ เพราะคุณจะไม่สบายต้องระวังนิดนึงเพื่อเสีย นะครับ ในเรื่องของความรักคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ แบบลับๆครับ ดวงคุณนะ หรือรักแบบ แอบอะ <laughs> ระวังท้องไม่พร้อม เพราะปุตตะวินาศตายแล้วท้องแล้ว ที่ไหนได้อ๋อกินเยอะมันเลยบวม เออ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของคุณเองนิดนึง นะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนี่นี่พูดถึงพฤหัสนะ คุณ แต่คุณเนี่ยเสาราหูเล็งยังไง โอ้โห คุณต้องดูแลตัวเอง อย่าไปตามอารมณ์ นะครับ คุณต้องให้เขามาหลงคุณไม่ใช่คุณไปหลงเขา ถ้าคุณหลงเขาตกนรกทั้งเป็นครับ ไม่ดีในดวงชะตา ไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของความรักนะ มาพูดถึงปัญหาด้านสุขภาพคุณต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังสุขภาพปัญหาทางจิตตายแล้ว คนราศีสิงห์จะมีปัญหาทางจิตประสาท <laughs> ดูนะ อย่าคิดมากนะ เออ นะ ต้องระวังคุณต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโทรมาปรึกษาอาจารย์นะ ดูดวงชะตาให้ เออ ผู้เชี่ยวชาญนะ ไม่ธรรมดานะ แม่นที่สุดในสามโลก ที่บอกให้นะครับ ในเรื่องของการทำบุญ คุณทำบุญเกี่ยวข้องกับ ถวายที่พักสงฆ์ นะครับทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลสงฆ์ได้ นะถือว่าเป็นมงคลนะครับหรือช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ยไร้ญาตินะดีก็ก็ทำบุญไป เคล็ดลับในการเสริมดวงชะตานะครับคุณควรหลีกเลี่ยงไปในสถานที่ปีกวิโวกวิโวกวิโหวงเหวงนะแล้วคุณจะต้องสวดมนต์ไหว้พระตลอดเวลาจะดีแล้วก็พยายามทำสมาธิ นะครับสื่อถึงดาวพฤหัสความเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวคุณจะมี พลังที่ดีในดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ นะครับเออเพราะฉะนั้นก็พฤหัสมาในช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองรักงวนสงวนตัวอย่าใช้แต่อารมณ์อย่าดื้อมากจนเกินไปนะครับเพราะดวงคุณเนี่ยพฤหัสเสียยังไงมัน คุณจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะครับไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะเอาเวลาไปทำในเรื่องของการงานหาเงินหาทองจะดีที่สุดของชาวราศีสิงห์นะครับโอเคก็อย่าลืมนะใครที่สนใจดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ ทั้งเก่าและใหม่นะครับมาอัปเดตดวงชะตาอย่างเต็มที่อาจารย์ก็จะบอกให้คุณไปทั้งไทยทั้งจีนทั้งฮวงจุ้ยให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ